สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผม นนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมเราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ผมก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเหตุการณ์ที่กองกำลังทหารของว้าแดงได้เคลื่อนกำลังเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณดอยหัวม้าแล้วก็ฐานปฏิบัติการหนองหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงอีกกว่า9ฐาน วันนี้ก็มีประเด็นการพูดคุยนะครับหัวข้อในการพูดคุยในวันนี้ก็คือจับตา ทหารไทยถล่มว้าแดง พี่น้องหลายคนหลายท่านอาจจะสงสัยว่าวันนี้ทำไมผมจึงใช้ หัวข้อประเด็นนี้ในการพูดคุยเพราะว่านะครับผมเคยเป็นอดีตอาสาสมัครทหารพรานและเคยร่วมในแผนยุทธการต่างๆมาไม่น้อยกว่า 9 ยุทธการเพราะฉะนั้นผมก็พอที่จะมีความรู้พอที่จะวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ตามที่ผมได้แจ้งให้พี่น้อง FC ได้ทราบว่า เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ผู้นำระดับสูงของว้าแดงได้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ไปพบปะไปพูดคุยกับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของฝ่ายไทยจากนั้นฝ่ายไทยก็บอกว่าให้ทางว้าแดงเนี่ยถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่บริเวณดอยหัวม้าแล้วก็ฐานหนองหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงอีกกว่า9ฐาน ซึ่งการพูดคุยในวันดังกล่าว ทางฝากฝั่งของว้าแดงเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจอะไรได้จะต้องนำข้อมูลที่ทางการไทยแจ้งเนี่ยไปบอกผู้นำ ระดับสูงของว้าแดงซึ่งอยู่ที่เมืองรัชฉานนะครับผมก็ได้แจ้งให้พี่น้องได้ทราบ แต่ในการพูดคุยในวันดังกล่าวนะครับทางการของฝ่ายไทยเนี่ยได้ขีดเส้นตายบอกให้ว้าแดงถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ ภายในวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ส่วนว้าแดงจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนั้น เป็นเรื่องของว้าแดงแต่ ผมเชื่อว่าทางทหารของว้าแดงเนี่ยจะไม่ยอมถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่บริเวณ ดอยหัวม้าฐานหนองหลวงแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงอีก9ฐาน ทำไมผมจึงมีความเชื่อมั่นนะครับเพราะว่า พื้นที่บริเวณดอยหัวม้าแล้วก็ฐานหนองหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงบริเวณดังกล่าวเนี่ย มันเป็นพื้นที่การทำมาหากินของกลุ่มว้าแดงก็คือปลูกฝิ่น พื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ภูเขาสูง มีภูเขาเนี่ยสลับซับซ้อน มีหุบมีลำธารมีลำห้วยในพื้นที่เหมาะแก่การปลูกฝิ่นแล้วก็ผลิตเฮโรอีนเป็นอย่างยิ่งด้วยเหตุนี้ผมจึงเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจว่าทางว้าแดงเนี่ยเขาไม่ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่แน่นอน นอกจากพื้นที่ดอยหัวม้า ฐานปฏิบัติการหนองหลวงและพื้นที่แยกย่อยกว่า9ฐานเนี่ยพื้นที่การครอบครองของว้าแดงเนี่ย มันไม่ได้มีอยู่เพียงเท่านั้นพี่น้องในพื้นที่อำเภอเวียงแหง อำเภอเชียงดาว อำเภอฝาง อำเภอแม่อายของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ก็อยู่ในพื้นที่การยึดครองภายใต้ อิทธิพลของว้าแดงเหมือนกันเพราะฉะนั้น เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่และผมมั่นใจว่ากองบัญชาการกองทัพภาคที่3แล้วก็กองทัพบกเนี่ย เขาไม่ยอมแน่ จริงอยู่ว่ามันจะต้องมีการพูดคุยมีการเจรจาต่อรองกันแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ผมเชื่อมั่นว่าขณะนี้ กองบัญชาการกองทัพบกไทยกองทัพภาคที่3เนี่ยเขามีแผนการเขากำลังเตรียมการบางอย่าง อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมเคยพบนะครับเพราะว่าทุกข้อมูลทุกข่าวสารเนี่ยไม่ใช่ว่าทางทหารไทยทางรัฐบาลไทยเขาจะละเลยหรือว่าเพิกเฉยแน่นอนนะครับเขาต้องนำไปคิดนำไปวิเคราะห์ไปแยกแยะ และไปประเมินสถานการณ์ไปประเมินกำลังของว้าแดงว่าว้าแดงเนี่ย มีกำลังพลที่สามารถรบได้เนี่ยมีกี่นายมีกี่กองพลมีกี่กองพันอาวุธยุทโธปกรณ์ของว้าแดงเนี่ยมีอะไรบ้างมีอาวุธเล็กก็คือปืนกลเล็ก AK47 หรือว่า M16 ก็แล้วแต่อาวุธหนักของว้าแดงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ถึงแม้ว่าจะรู้อยู่เต็มอกนะครับว่าทางฝั่งของว้าแดงเนี่ยเขามีปืนใหญ่เขามีรถถัง แล้วก็มีจรวดแซมด้วย แต่หากทางว้าแดงเขาไม่ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่เนี่ย ฝ่ายไทยก็มีความจำเป็น ที่จะต้องปฏิบัติการ หากจะย้อนถามว่าเอ้าแล้วฝ่ายไทย ไม่ได้กลัวจีนหรือไงนะครับจริงๆมันก็คนละเรื่อง นะครับเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขาถึงแม้ว่าข้อมูลข่าวสารเชิงลึกเนี่ยจะบอกว่าจีน ให้การสนับสนุนว้าแดงอยู่ พม่า จะให้การสนับสนุนว้าแดงอยู่นะครับแต่นั่นเป็นการพูดคุย ในพี่น้องประชาชนคนไทยบางกลุ่มแล้วก็โซเชียลบางคนเท่านั้น แต่ในข้อมูลเชิงลึกเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่าฝ่ายรัฐบาลไทยแล้วก็ทหารไทยเนี่ยเขาต้องมีการพูดคุยเขาต้องมีการเจรจาบางครั้งอาจจะเลยเถิดไปว่าในเมื่อว้าแดงเนี่ยไม่ยอมถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ประเทศไทยเนี่ย ยังไงเสียมันก็ต้องปฏิบัติการ เพราะว่าประชาชนคนไทยแล้วก็ โซเชียลของไทยตอนนี้ กำลังกดดันทหารอยู่กำลังกดดันรัฐบาลอยู่โซเชียลไทยเนี่ยพี่น้องไปกดดันตรงไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงงานต่างด้าว หากพี่น้องได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร จะเห็นเต้อาชีวะใช่ไหมไปร่วมกดดันข้อมูลข่าวสาร แรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง ไม่ว่าจะในพื้นที่สมุทรปราการหรือว่าพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครก็แล้วแต่ พี่น้องจะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจท้องที่ไม่ว่าจะเป็นตม.ใช่ไหมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ยก็ออกมาเต้นก็ออกมาดิ้น เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหตุการณ์ที่กองกำลังทหารของว้าแดงได้เคลื่อนกำลังเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับผมมั่นใจ นะครับว่าการคิดและวิเคราะห์ของผมเนี่ยจะไม่พลาด นอกเสียจากว่ากองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยจะถอนกำลังทั้งหมดถอยออกจากพื้นที่ประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น ดอยหัวม้าฐานหนองหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงแยกย่อยอีกกว่า9ฐานรวมทั้งในพื้นที่เวียงแหงในพื้นที่เชียงดาวในพื้นที่แม่อายท่าตอน ก็จะต้องถอนเช่นกัน ผมเชื่อมั่น นะครับว่า ครั้งนี้กองบัญชาการกองทัพภาคที่3แล้วก็กองทัพบกเนี่ยอาจจะต้อง ปฏิบัติการจริง แต่ว่าการที่จะปฏิบัติการได้เนี่ย มันต้องมีการรวบรวมข้อมูลข่าวสารใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ จากนั้นนะครับก็ฟังทางฝากฝั่งของรัฐบาล ว่ารัฐบาลจะเอาด้วยหรือไม่เอาด้วยนะครับแต่ว่าตามที่ผมได้พูดคุยกับแหล่งข่าวเขาบอกว่า มีแนวโน้มที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่3เนี่ย จะเคลื่อนกำลังถล่ม ว้าแดงแน่นอนว่าอย่างนั้น ส่วนในความเป็นจริงนะครับมันจะเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนะครับเราก็ต้องมาเกาะติดข้อมูลข่าวสารกันต่อไป แต่ในแง่คิดมุมมองของผมเนี่ยนะครับเสียงปืนเนี่ยดังแน่นอนเสียงระเบิดเนี่ยดังแน่นอน เรามาคอยดูกันนะครับมาลุ้นกันว่าทางรัฐบาลไทยทางทหารไทยเนี่ยนะครับจะกล้าไหมนะครับแต่ สัมผัสลึกๆของผม ผมว่าทหารไทยเนี่ยเอาแน่งานนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยที่มาบีบคั้นทหารไทยให้ปฏิบัติการ หนึ่งนะครับทหารของว้าแดงเนี่ยได้เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นเวลานานมากมากกว่า 10 ปี ให้พี่น้องนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 ใช่ไหม49 ก็ 10 ปีแล้ว 59 ก็27 ปีที่เขาเข้ามาอยู่ นะครับ แต่ทีนี้ยิ่งอยู่ กำลังพลของเขาอาวุธยุทโธปกรณ์ของเขา พลเมืองของเขาเนี่ยยิ่งเข้มแข็งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหากปล่อยต่อไปไม่ปฏิบัติการนะครับ ต่อไปก็จะลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าทางทหารไทยเนี่ยจะต้องปฏิบัติการถล่มว้าแดงแน่นอน เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปว่าที่ผมได้วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ให้พี่น้องได้ฟังเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง ถามว่ามีข้อมูลเชิงลึกบ้างไหมนะครับ ก็ต้องบอกพี่น้องว่าก็ พอมีแหล่งข่าวพอที่จะมีข้อมูลเชิงลึกนะครับ แต่ว่ามันก็ ยังไม่น่าเชื่อถือมากนัก แต่จากประสบการณ์ของผม ในการรบที่ช่องบกแล้วก็ที่ตาพระยาเนี่ยผมเชื่อมั่นนะครับว่ากองกำลังทหารของฝ่ายไทยเนี่ยนะครับกำลัง วางแผนที่จะปฏิบัติการว้าแดงแน่นอนชัดเจน